หาลองรถครับ ลองรถเราลองถนน หลวงไม่ได้ครับเดี๋ยวตำรวจจับ โอ้สัน เดี๋ยวจะพาไป เที่ยวสวนครับ หลังอู่มีสวน มีบ่อตกปลา อันนี้เป็นป่ามันนะครับ เมื่อก่อนปลูกอ้อย จะพาไปให้อาหารปลา บรรยากาศอย่างดี มีมัน แทงน้ำ ที่เพาะพันธุ์ปลา บ่อตกปลา บ่อเลี้ยงปลา เกษตรพอเพียง เราจะพาไปถ่าย ดูปลานิล ปลานิลปลาทับทิม ปลาดุกก็มี ครับบรรยากาศ ข้างล่างมาถ่ายข้างล่างก่อน นี่ครับปลามารอกินอาหารเต็มเลยครับ ปลาทับทิมก็มีสวยๆ
ปลานวลจันทร์ปลา
ปลานวลจันทร์ ปลาหมอ
สีส้ม
ปลาดุก ปลานิลปลาทับทิมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาสวนเกษตรพอเพียง หนองระเวียง ขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โห วิวดีด้วย วันไหนเอารถมาทำก็โอ้ปลาเต็มเลยครับ น้ำหวานอาหารครับ อืม อันนี้ดู อยู่ด้านบนนะครับ ให้ดูวิว โรงงานน้ำตาลพิมายนะครับ ท้องทุ่งนา ปลา เยอะไหม โอ้โห เต็มเลย ทฤษฎี เกษตรพอเพียง วันไหนหิวข้าวก็มาตกปลาทำกับข้าว อันนี้ยังเลี้ยงเลี้ยงยังไม่หมดครับนี่เลี้ยงปลาแต่หลายพันหลายสายพันธุ์ ตักขายทุกวัน ตามออเดอร์ อู้น น้ำใสสะอาดน้ำไหลหมดวันนะครับ น้ำบาดาล ขึ้นแท้ง แล้วก็เปิดวาล์ว ไหลลงมา บึบ ที่แรกมันอยู่ข้างล่างยังมองไม่เห็นนี่นี่ มันอยู่ข้างบนเนี่ยมองเห็นนี่ ยังเยอะเลยดิ ว่าข้างนอกกระชังก็มีนี่ นี่เป็นบ่อใหญ่นะครับบ่อ แล้วก็มีกระชังอยู่กลาง ไว้สำหรับ ปลาใหญ่อยู่ ไว้ดู แล้วก็ให้อาหาร โอเค ว่างๆเชิญนะครับว่างๆนั่งดูบรรยากาศ นั่งจิบเบียร์ บรรยากาศ ท้องทุ่ง สวน นี่ที่รองรถผมนะครับเส้นนี้ที่รองรถ รองรถเป็นหลัง กระท่อมกระท่อม เนี่ยกระท่อมที่แรกก็มีแค่นี้นะครับ มีที่นอนด้วย โอ้ร่มรื่นดีเว้ย เย็นเจี๊ยบ วันไหนอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเดินไปดู ทุ่งนา นะครับเจ้าของเจ้าของสวนครับเจ้าของบ่อ อยู่หมดวันเลยครับไม่ไปไหน บรรยากาศดี มันใครล่ะตะพุดเนี่ย เออ อยู่ อยู่หมดอยู่หมดวันเลยเนาะ ครับ มีชั้นบนด้วย บ่อปลา มอเตอร์มันอยู่ตรงไหนนี่ เปนอน กระชังปลาเล็ก จับปลาเล็กมาปล่อยนะครับ ปล่อยใส่กระชังไว้ อันนี้ปลาดุกนะครับปลาดุกอีกไซส์หนึ่ง แล้วก็ ในร่อง ร่องนาอีกก็มี อันนี้ปลาอะไรเนี่ยลุง อันนี้ปลาอะไร ปลารวมเนี่ย เพาะเพาะเองเนี่ย เพาะ ก็ปล่อยไว้แล้วครับปล่อยไว้แล้วมันก็ออกลูก ออกลูกออกไข่แล้วก็ ตักแยก ตักแยกเอาไปปล่อย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เม็ดไม่ช็อตใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
เอ ซี ใช่ไหม
ดีซีสิ
ฮะ
เอซีไฟฟ้า
อ๋อ เอ ซี กระแสสลับนะ ดี ซี กระแสตรงครับกระแสตรงไฟไม่ช็อตนะครับ สิบสองโวลต์กี่โวลต์นี่ มอเตอร์กี่โวลต์ สิบสอง
หนึ่งจุด ไม่ถึงแรง
เอเอท่อน้ำมาจากไหนเนี่ย นะ
มากกว่านี้สูบขึ้นนี่เติมอากาศให้มัน
อ๋อ สูบขึ้นแล้วก็สูบลงคืน
อืม
เติมออกซิเจน โอ้ พลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ต้องกลัวโดนช็อต
อยู่ข้างบนไม่ครับ
ปกติปกติปกติไม่ได้เติมนะไม่ได้เติมออกซิเจนแบบนี้ครับเน่าไปทีนึงแล้วครับ น้ำเน่าไปทีนึงแล้วเพราะว่า ผักบุ้งเน่า น้ำท่วม อ่าไม่มีน้ำ โอ้ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยครับโอ้ปลาเล็กๆเต็มเลยปลาอะไรเนี่ยปลานิล ปลาเดินดูบ่อ รอบนอก รอบนอกเนี่ยทีแรกจะเป็นบ่อน้ำนะครับข้างในทีแรกจะเป็นแปลงข้าวนะครับตอนนี้ก็ เลี้ยงปลาเรียบร้อย ปลาชอบอยู่อีก นี่ก็บ่อ บ่อข้างนอกป่ากล้วย ปลูกต้นไม้ ให้ร่ม พาเดิน รอบ บ่อ แปลงนา นี่ก็เป็นปลาหมดแล้ว ปลาเยอะนี่ แค่นี้อยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ นี่ก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ปลูกผักบุ้งขายเด่น อันนี้ไม่ได้ลึกนะครับเนี่ยทุ่งนา ก็แค่หัวเข่า แต่ปลาชอบอยู่ ปลาหมอ นิล อันนี้เดี๋ยวอนาคตก็จะ ใส่ปลาแต่ละชนิดลง ด้านข้างแน่นอนเลย นี่มีสะพานนะ สะพานเดินดูปลา นี่เห็นไหม เห็นปลาไหม โอ้ จากอู่เข้ามาก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ใครอยากใครอยากเยี่ยมชม เกษตรพอเพียง เชิญได้หลังอู่เบิร์ด TG อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยบันทึกวิดีโอ ไลฟ์สดมันไม่ค่อยชัด นุ่นแทงน้ำนุ่น แทงน้ำ ดูดน้ำขึ้นน้ำบาดาลเวลาแล้งเอาไว้เวลาแล้ง เดี๋ยวแล้งเดี๋ยวไม่มีน้ำ เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่อง โอ้ปลาเยอะแท้มันมารออาหารได้ไงเนี่ย ฮะ
Run.
มันเห็นคนเนี่ย โอ้ ปลา คิดว่าจะเลี้ยงเยอะขนาดนี้ไหมทีแรก ทีแรกคิดจะเลี้ยงแต่ปลาดุกไม่ใช่เนี่ย
ปลาดุกก็มีปนอยู่เนี่ย
มาทีแรกก็คิดแต่เลี้ยงแต่ปลาดุกไม่ใช่นะ
ปีที่แล้วเลี้ยงปลาดุก
เออแล้วตอนนี้มันมาได้ไงเยอะแยะต่อไป
ปลาดุกนะ
นี่นะไอ้ปลานี่นี่นะ
ตัวนี้มัน ขยายพันธุ์
นี่ ปลา เยอะนะนี่นะ ที่แรกก็ที่แรกก็จะทำทุ่งนานะครับตรงนี้พอพอน้ำมีน้ำเยอะปลาแผ่ออกลูก เลยกลายเป็นเลี้ยงปลาไปเลยดีกว่า น้ำก็ดีด้วยปีนี้แต่ปีก่อนแล้งครับแต่ปีนี้น้ำดีแต่ก็กะว่าจะเลี้ยงก็เลี้ยงยาวก็เลยเจาะน้ำบาดาลสูบน้ำใส่เลย พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้อันนี้